การทำดีไม่ถูกคนผลที่ได้คือโดนเอาเปรียบค่ะบ่อยครั้งนะคะที่เราเนี่ยจิตใจดีขี้เกรงใจจะโดนใครต่อใครเขาเอาเปรียบนะคะความใจดีถ้ามันมีมากไปมันก็จะกลายมาเป็นสิ่งที่ทำร้ายเราได้ด้วยนะคะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราให้เขามากจนเกินไปจนเขาคิดว่านั่นน่ะมันกลายเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำต่อเขาอันเนี้ยอันตรายมากๆเพราะคนบางคนค่ะเขาไม่รู้จักพอเราไม่จำเป็นที่จะต้องใจดีกับทุกคนบนโลกดีเท่าที่เราดีได้พอแล้วค่ะต่อให้เราดีมากมายคนที่เขาไม่ชอบเราคนที่เขาเกลียดเราเขาก็ไม่ชอบเราอยู่ดีให้เท่าที่เราให้ได้เพราะต่อให้เราให้มากมายผลตอบแทนคือเขาก็ไม่ได้รักเราอยู่ดีทำดีให้ถูกคนนะคะผลที่ได้คือเราจะได้ไม่ต้องโดนเอาเปรียบค่ะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำดีถูกคนนะคะผลที่ได้คือความสุขและความสบายใจค่ะจำไว้นะคะว่าไม่ใช่ทุกคนนะคะที่เหมาะที่จะได้รับการให้และโอกาสจากเราค่ะ